V-Tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ โอ้ ขี้เกียจจังเลย เอ้า สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเราอีกเช่นเคยครับ v-Tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ แต่วันนี้อากาศมันดีอะครับ ไม่อยากออกกำลังกายเลย ใจก็อยากจะนั่งสบายๆดูซีรีส์ยาวๆ อีกใจก็อยากออกกำลังกาย มีไหมฮะที่นั่งเฉยๆ แล้วเป็นการออกกำลังกายไปด้วยเผาผลาญไปด้วย เห็นผลเหมือนกัน คุณกำลังคิดเหมือนผมใช่ไหม แต่มีครับ นี่เลยจักรยานเอนปั่น Whale XR ฮันแน่ จะสบายจริงอย่างที่เขาว่าไหม เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ มานั่งกันเลยครับ เริ่มต้นจักรยานเอนปั่น Whale XR ครับ โอ้โหว้าว สิ่งแรกที่ทำให้ผมไม่สามารถละสายตากับ Whale XR ได้ก็คือดีไซน์รูปร่างออกแบบได้สวยล้ำสมัยมาก ๆ ครับ ดูสิครับ ฝาคอกล้อยังใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับ เป็นแบบ 3D แหม่ไม่ใช่แค่เครื่องออกกำลังกายอีกแล้วนะครับ เหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์งามๆไว้ตั้งโชว์ในบ้านก็ยังได้เลยนะครับ ดีไซน์สวยยังไม่พอ ใหญ่แข็งแรงดูทนทานมากๆ การใช้งานจะเป็นอย่างไรต้องลองดูครับ โอ้โห ดูครับ ขนาดแป้นปั่นของเรานะฮะ ยังรองรับสรีระของเท้าได้อย่างดี ขนาดใหญ่กำลังดี มีสายรัดที่รัดกระชับพอดีปรับระดับได้ ผมแค่สอดเท้าเข้าไปก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องก้มใส่นะฮะให้เมื่อยอีกต่อไป เอาละครับ พอใส่แล้ว โอ้โห ตัวเบาะถือว่าโดดเด่นเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวเบาะนี่ฮะขนาดใหญ่ รองรับสรีระได้พอดีเลยครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะมีโครงสร้างช่วงล่างเป็นยังไงเนี่ย คุณก็นั่งสบายแน่นอน แค่นั่งยังไม่พอครับ พิงก็ได้อะ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าเอนปั่นจริง ๆ คือตัวพนักพิงเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะออกแบบเนี่ยเพื่อรองรับสรีระของร่างกาย รองรับกระดูกสันหลังพอดีเป๊ะเลยนะครับ นั่งสบายไม่ปวดเมื่อย และที่สำคัญใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลัง ปวดหลัง เกิดอุบัติเหตุมาไม่สามารถทำงานหนักได้นะครับหรือออกกำลังกายหนักได้ ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ครับ ใครมีปัญหาเหล่านี้สามารถออกกำลังกายด้วยเครื่องนี้ได้ ไม่ต้องทนปวดหลังอีกต่อไป ระบบพนักพิงของเขาเนี่ยเป็นระบบแบบเส้นใยระบายอากาศครับ พิงสบายยังไม่พอระบายอากาศได้ดีด้วยป้องกันเหงื่อเกิดขึ้นจากหลังครับผื่นไม่ขึ้นหลัง สิวไม่ขึ้นหลังอีกแล้วครับ นั่งสบายไม่เหนียวเหนอะหนะครับ ซึ่งเราจะเห็นพนักพิงแบบนี้นะครับ ตามเก้าอี้ที่มีมูลค่าหลัก 5,000 ถึง 10,000 บาทขึ้นไป เขาจัดมาให้สบายแบบคูณ 2 ให้เราออกกำลังกายได้สบายตามที่ต้องการจริง ๆ ครับ ถ้าจะปรับระดับปรับได้อ๋อไม่ต้องลงครับ นั่งแบบนี้จับคันโยกและกดลงครับ ดันตัว เห็นไหมครับ <laughs> สบายครับ นั่งจริง ๆ ด้วยไม่ต้องทำอะไรครับ ดูการทำงานของเขาแล้วบอกเลยว่ามีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ เรามาดูฟังก์ชันจักรยานเอนปั่น Whale XR กันดีกว่าครับ มี Pulse Sensor ด้านข้างมาพร้อมอย่างดีนะครับ ตรวจเช็คได้อย่างแม่นยำ แฮนด์จับจับได้หลายลักษณะครับ และยังสามารถปรับระดับความหนักเบาได้ถึง 14 ระดับด้วยกัน หน้าจอเป็นหน้าจอ LCD ครับ มีแท่นวางสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตสำหรับดูหนังฟังเพลงได้อย่างสบายครับ ตัวปั่นนะครับผมปั่นได้อย่างนุ่มนวลนะครับและแข็งแรงทนทานด้วยสายพานอย่างดีครับ และความพิเศษของโครงสร้างของเขาครับยังมีตัวล็อกพิเศษครับที่ล็อกโครงสร้างป้องกันการโคลงการขยับเวลาเราปั่นด้วยครับ ดังนั้นขณะที่คุณปั่นเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลสบายทุกการเคลื่อนไหวจริง ๆ ครับ และนี่คือการออกกำลังกายที่สบายที่สุดแล้วในพศนี้ ถ้าตัวนี้ไม่สบายแล้วผมว่านอนอยู่บ้านเฉยๆดีกว่านะครับ แน่นอนครับผมเครื่องออกกำลังกายชิ้นนี้ครับจักรยานเอนปั่น Whale XR เนี่ยจะทำให้คุณรักในการออกกำลังกายทุกวัน ไม่ใช่ว่าวันหลังเท่านั้นที่คุณอยากจะออกกำลังกาย <laughs> เอาเป็นว่าควรมีเอาไว้แล้วกันนะครับตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ได้อย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณรักในการออกกำลังกายจริง ๆ อย่าลืมครับ v-tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณครับ
v-tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ